ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวดาบโยรุออเรนนะครับ ผมจะไม่สอนหานะครับ เพราะว่าผมกลัวโดนแบนนะครับ อย่างแรกเลยผมก็จะไปลองกับบอสนะครับ อันนี้โยรุลิมิน อันนี้เพิ่มเลือดนะครับ มันเป็นดาบเพิ่มเลือด อันนี้ก็เป็นดาบ damage พอตีปุ๊บ ไม่มี damage ครับ ช่างมัน เดี๋ยวลองไปตีกับบอสนี่ครับ ไม่ตาย โอ้ย ดาบโคตรตึง
เลยแล้วตีกัน
เนี่ยมันก็ตีได้อยู่เนี่ย
นะครับ
บางตัว
ตีกันเลย
โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็สามารถตรงนี้ครับแล้วว่า